งานเด้อ
ซื้อน้ำพระเอกก็ได้เด้อ ซื้อน้ำพระเอกได้ก็ได้พี่น้อง ย้อนตู้ล่ะย้อนตู้เอาเงินไปย้อนตู้ เอาเงินย้อนตู้บอยบอยเอาเงินย้อนตู้แม่แม่ รับเงินจากลูกนะ พระเอกให้มาขายข้างหน้าก็ได้เร็วพระเอกให้เร็ว ขายเราย้อนเงินให้อีแม่เนี่ยอีแม่ผู้บนใส่เสื้อคุ้มเนี่ย
บรรยากาศสอยดาวนะครับผม
เอาพระเอกฟ้องก็ไม่อีกแล้ว
พระเอกปองมาแล้วพี่น้องพระเอกปองเกติชัยมาแล้วนะครับผม
เอาเลยครับไม่แม่เรียกเขามาพระเอกมาขายแล้วสอยดาวเร็ว
วันที่ยี่สิบมีอุบลราชธานีจ้าบ้านบัวงามอำเภอเดชอุดมบอกพี่น้องโนพุทธกรครับผมเจอกันนะครับพี่น้องอุบลวันที่ยี่สิบนะครับผม ตอนนี้ครับผมอยู่ที่กองสอยดาวคึกคักทีเดียวเชียวแหละพี่น้อง อาอายมาบอกครับอีหลาน้อยไปสอบเด้อครับเด้อ สอยดาวใบละกี่บาทจ้ายี่สิบบาทครับผมยี่สิบบาทพี่น้อง ลูกน้องไห้ปล่อยหรือยังคะ
ช่วยช่วยคุณแม่แล้ว
อาการกำลังดีขึ้นนะครับผมตอนนี้บอสนกอยู่ที่ บูธบองตอนะครับผมตอนนี้บอสนกไข่บองตออยู่พี่น้องหุ่มร้ายหลายพี่น้องนะฮะตอนนี้กำลังหุ่มพิษบอสนกพี่น้อง
อาพี่น้องมาสอยดาวพระเอกมาขายสอยดาวเรือมาเด้อมาเด้
เดี๋ยวหนูจะไปออดิชั่นอยู่ค่ะหนึ่งเมษาเจอกันครับผมเจอกัน
อ ยางพันไปพันมามาหาพระเอกมาทำพี่เด้อ แวะมาสอยดาวตะกอนละเร็ว
ออกไปแล้วเออโยมของใครรับไปโยมเออแม่หมอผู้ฟังนี่ก็ยังโยมเลยเอามาโยมมาตรงนี้โยม
ถ่ายรูปกับพระเอกครับถ่ายรูปกับพระเอกครับในพระโลกครับ
เออมาสอยดาวไปโยมเด้ อ
สีไหนล่ะแม่สีใด
พัดจะเก้าบาทพัดจะยี่สิบโยม
สีไหนล่ะสีใด
เออ
สีไหนว่าหันน่ะ
จะออกไปหมดโยมเพราะว่าตอนนี้ศิลปิน
ไอ้สีใดไอ้
พัดลมออกแล้วพี่น้อง
อยู่ตรงนี้หมดแล้วโยม ศิลปินพระเอกนางเอก
พัดลมออกแล้วพี่น้อง
ที่หกโยม อยู่ตรงก่อนสอยดาวโยม ไอ้โยมแวะเวียนมาตรง
วันนี้ลำเรื่องงามตานะครับผมไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อลำเรื่องงามตาผมมีไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่น้องครับผมไลฟ์สดกลุ่มปิด
แจ็คมาเลยพัดลมน่ะนะ
เจอกันอีกทีวันที่สิบสองนะคร
ร้อย เขาเรียกว่าซื้อต่อสามร้อยไป
ับผม
โมทนาใครได้ผัดรถเออโยมได้แฟน
เดชอุดมใกล้ไหมคะคิดฮอดคนน้อยคิดฮอดครับผม
อ่าพัดลมออกแล้วจ้า
แกรถรถ
พัดลมออกแล้วนะครับผม
พัดลมออกอีกแล้ว พัดลมออกอีกแล้วพระเอกมากพัดลมออกครับเนี่ย
โยมมาแฟนออกนี่แหละโยม
มอนสีไหนมอน
ผัดรถผัดรถ
มันเรียกออกหลายแต่พัดลมมาเนี่ย
แหมแกมาแกมามีแกได้แฟนนักเลยนะโยมเอ
พัดลมออกอีกแล้วพี่น้อง
แหมโยมจะยกเขาแค่บาท
พระเอกเขามาจับพัดลมออกสองตัวแล้วพี่น้อง
ลมบอกอีกแล้วพระเอกมาป้าดีแม่มาหมานเนี่ย
อีแม่จับ
อ่ะพัดลมมาแล้วพัดลมมาแล้วเร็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 ว
อีแม่จับเมืดมือได้ได้แต่รถดีพี่น้องพระเอกมาเข้าเดี๋ยวได้พัดลมเลยพี่น้อง
เออนี่ได้โยมโยมโยมมาตรงนี้เลยโยมนะเออเพราะว่าตอนนี้ศิลปิน
พระเอกมาพัดลมออกแล้วบานี่ พัดลมออกอีกแล้ว
อ้าวต่อไปจะพัดลมจักรยาน
พัดลมออกอีกเหรอพี่น้อง
เออ
อาจารย์พัดลมออกอีกแล้วพระเอกมาน้ำโชคแล้ว
โอ้ ยโยมไม่ได้แค่จับ
ปาดหมานหมานเนาะ
ฉันนี่ต้องจับเขาทันทีอย่างโยมเลยฉันยังไม่ได้จับให้เขาเลยโยมเอองั้นคนทุกไทย
เอาได้อีกแล้วเจ้าไม่ได้บ่
ฉันนี่จับไปเขาไปขอจักรยานนะ
อ้า
อ้าวพัดลมออกอีกแล้วพี่น้อง
มามาเนี่ย
พัดลมพัดลมต่อกันเลยพี่น้อง
สีไหนบ้างนี่
พระเอกหน่อยเขามาจับ พัดลมออกสามตัวเลยพี่น้องภายในบ่กี่นาทีพี่น้อง
มา ออกอีกแล้วพัดลมอาจารย์พัดลมออกอีกแล้ว
ของที่จะยกของตัวโอ้ยแหมจะมาก็ได้แฟนจับประกอบ
เสียดายอ้ายไม่มาเจอกันวันที่สิบสองนะครับผมสิบสอง สิบสามผมละพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมว่าน้องอายจะมา ขึ้นเวทีวันไหนนะครับผมตอนนี้อีหลาไปสอบด้วยพี่น้องเด้อ ทีมเพลงหน่อยเขามาอยู่กองสายดาวพี่น้องบางส่วนตอนนี้มีน้องต้นไผ่เลบดินนะจ๊ะ น้องไซมอนปกรณ์พระเอกไอธนวัฒน์แล้วก็พิธีกรคำคิงพ่อบอย พระเอกป๋องกิติชัย ฮะ ไม่มีตังค์สด แล้วก็พ่ออ้วนนะครับผม มือเลยยุสายจ้าหัวตาพานครับ ธนาโดนมาแล้วพี่น้อง เขาทางบุญครับ ธนาโดนมาแล้วพี่น้องฮะ ได้ครับ ตอนนี้พระเอกตอนนี้พระลมกำลังออกครับผมตอนนี้
แวะอะไรเจ้าค่ะเออเอาจบจบจบร่วงร่วงร่วงเออ
พระเอกหน่อยเข้ามาพี่น้องพระเอกโดดมาแล้วพี่น้อง
เออเขาบอกว่าจบจบจบร่วง
พระเอกโดนธนาโดนนะครับผมพระเอกพระเอกโดนธนาโดนแล้วก็พระเอกแม็กมาแล้วพี่น้อง
เออ
นี่แม่นี่แม่นี่แม่พัดลมนี่
ของรางวัลใหญ่อยู่
น้องวีต้ามาใหม่มาครับผมอีหลาวีต้ามาอยู่เด้อพี่น้อง
ยานอยู่ในนี่เลยลูกเออเออจักรยานเขาบอกว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แฟนของไทยมอเตอร์ไซค์มาเปลี่ยน
น้องวีต้ามานะครับผมวันนี้น้องวีต้ามาเด้อ แต่ว่าน้องอายไปสอบนะครับผมส่งกำลังใจให้อีหลาหน่อยเฮ้าพี่น้อง
ไม่มีตะเกียงจะลง
ไปสอบนะครับผม
รับเป็นเงินสด
ฝากถึงน้องอาอายนะคะลูกกบมีกระดูกสันหลังนะคะลูก
รับเป็นเงินสด
เสื้อกี่กระปุกคะถึงจะได้เสื้อค่ะ
ลูกจะเอามาโยมมาอย่าลังเลใจนะโยมอ่ามาเตรียมโชคกันจ้ะเออมาร่วมมาร่วมกันเลยจ้ะเออมาสอยดาวโยมสอยดาวพาโชคเอาแวะเวียนมาจ้ะโยมเออตอนนี้ศิลปินอยู่ตรงนี้หมดแล้วโยม อ่าศิลปินหมอลำเสียงวิหกทุกคนจะมาอยู่ตรงนี้นะโยมเออโยมไม่ต้องคิดศิลปินนะโยมนะเออใกล้ๆคิดศิลปินโยมพระเอกนางเอกอยู่ตรงนี้นะโยมมาจากบัตรแค่ยี่สิบยี่สิบอ่าบัตรละเก้าบัตรละเก้าอ่า
บาทละยี่สิบบาทพี่น้องกล่องสายดาวเดี๋ยวตอนนี้จักหน่อยทีมฟอนเสิร์ฟจะออกมาเด้อพี่น้อง
เออแกบอกไปก่อน
เดี๋ยวอีกสักครู่ทีมฟอนเสิร์ฟจะออกมานะครับ
หัวบอกฉันก็ยอมเลยเออฉันก็อยากไก่ก็เข้าคือกันอ่าเอามาโยมมา
น้องมีต้าไปสอบมาแล้วครับผม
อ่าที่เรากันทั้งหลาย
สวัสดีค่ะลูกๆเสียงทุกคนค่ะ เสือสดาวออนไลน์ สวัสดีค่ะแม่ชอบลูกพูดเก่งๆขอบพระคุณแม่ครับผมขอบพระคุณนะครับผม
ขอโมทนากับโยมสจวรพงษ์ภูอาวสสมาชิก
เดี๋ยวอีกสักหน่อยจะมีทีมฟอนเสิร์ฟบอกว่าพี่น้องจะมีลำถวายด้วยนะครับผมวันนี้มีลำถวายด้วยทีมศิลปินเขาแบงเครื่องพี่น้องมาซอยดาวเครื่องนึงแล้วก็ไปที่อ่ารอลำถวายอีกอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ไปที่บูธบองต้ออีกส่วนหนึ่งนะครับผม
โคราชโยม เออแถวโคราชมีแต่โจ๊กไหโยมไปฉันก็เลยจะไปพูดกับโจ๊กโจ๊กโจ๊กโยม
เอามาเด้อบาทพี่น้องเด้อพระเอกพระเอกเสียงมีคนสอยดาวแล้ว
น้องไผ่น้องพักน้องปีมาขายกาชา
ดนตราดอนพิธีกรคำคิงพระเอกบอย พระเอกป๋องกิติชัยพระเอกอายธนวัฒน์พระเอกต้นไผ่พระเอกม่อนเน่
มาเลยเจ้าค่ะ
เอากี่เสื้อน้ำผู้ใดกี่สอยดาวน้ำผู้ใด
มาสอยดาวจากศิลปิน
เสียงผมมาแสดงกทมอะไร ออนทัวร์กทม เมษายนเดือนหน้านะครับผมสาม สี่ ห้า หกส่วนสถานที่จะเป็นที่ไหนติดตามรายละเอียดหน้าเพจเลยนะครับผม
หมอลำเสียงที่หกก็เป็นเจ้าของ
อาไอมาไหมคะน้องอาไอไปสอบนะครับผมแม่แม่ครับผม
มาเลยเจ้าค่ะ
ทีมศิลปินห้องมาซอยดาวพี่น้องมาขายซอยดาวซอยเจ้าภาพตอนนี้คือคักเชี่ยวเดียวพี่น้อง
ตู้เย็นก็อยู่ในนี่แหละโยม
น้องก้อนเมฆก็มานะครับผมน้องต้นไผ่ พระเอกแม็กนวพลนะครับผมน้องไอธนวัฒน์พี่ปองกฤษชัยพ่อบอยนะครับผมพระเอกโดดธนาโดนพี่น้อง พิธีกรคำคิงนะครับ
มาเลยโยมนะ โมทนากับท่านสจนะ เป็นสจแล้วปีหน้าก็เป็นสสนะโยม แต่เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์โยมปีนี้เป็นสจปีหน้าก็เป็นสส แต่เด็กเอามาโยม แวะเวียนกันเข้ามาโยม แต่เด็กโยมแวะเวียนกันเข้ามาเออตอนนี้โยมเดี๋ยวอาตมาก็จะส่ เหมือนกันเนี่ยโยมเพื่อจะได้จับจักรยานกลับโคราชโยมเลย
พ่อ ล่ำถวายตอนไหน หรอ
เออเพราะว่าเผื่ออาตมาจะได้จักรยานกลับ
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปรับทีมฟอนเสิร์ฟพี่น้อง
นะเพราะว่าอาตมาเดินทางมาอยู่ที่นี่
วันนี้มีลำถวายนะครับผมพี่น้องมีลำถวายพร้อมเด้อ วัดราชวารีนะครับผมวัดราชวารีบ้านโคกลาม
อ่า
ตำบลโคกลามอำเภอจตุรพักตรพิมาน
ใจโยม
จังหวัดร้อยเอ็ดเมืองร้อยเกินบ้านพ่อพระล้านชัยพี่น้อง
เออเอาไม้ออกอีกโยม
แม่รอกทมค่ะเจอกันกทมคร
ขอักอีกแล้ว
บผม
โอ้ยทำไมจักรยานฉันไม่เห็นออกจักคันเลยโยมเลย สงสัยจะลืมเป่าไว้โยม สงสัยจักรยานจะเป็นของข้าโยมเลยฉันไม่ได้ออกรับโคราชโยมเออฉันออกรับแบบนี้ เอามาโยม โยมเดินทางมาถึงกันแล้วแวะมาทางนี้
มาพี่น้องวันนี้จะพาไป
เออแวะมาสอยดาวโยม
โอ้ยไปทางฟอนเสิร์ฟพี่น้องไปไปดูบรรยากาศลำถวายนะครับผม
เอออาตมาไปอยู่ที่โต๊ะไหนเนี่ย
นาวาได้อยู่เสียงไม่หกไหมคะ
อ่ามาร่วมกันสอยดาวโยมเพราะว่าศิลปินอยู่ตรงนี้หมดเลยโยม
ค่ะอ่า น้องมาบางครั้งนะคะผมมือใดที่มี